สวัสดีนะสำหรับผู้ที่มีความสนใจในศาสตร์แห่งตัวเลข หรือเรียกว่าเลขศาสตร์นั่นเอง ในการให้ความรู้ในบทเรียนเลขศาสตร์ในกลุ่มนี้เนี่ยนะในตรงนี้เนี่ยนะ อาจารย์จะให้พวกเราสบายใจว่าในแต่ละคลิปวิดีโอที่ให้ความรู้นะสั้นๆ ประมาณ 10 นาทีนะเราหาเวลาว่างวันละ10 นาทีเพื่อเพิ่มพูนความรู้ของเราอย่างน้อยที่สุดเป็นความรู้ที่เอาไปใช้สามารถที่จะดูได้ว่าเลขเบอร์โทรศัพท์นะ เลขของ เลขที่บ้านใช่ไหมทะเบียนรถ หรือแม้แต่ มีคนเนี่ยนะที่เกิด แล้วมีเลขบัตรประชาชนใน3ตัวหลังซึ่งมีผลกับชีวิตเราเนี่ยเลขแบบนี้จะมีผลอย่างไรแล้วจะเกิดอะไรขึ้นบ้างในชีวิตของเราแล้วก็คนที่เราสนใจอยากจะรู้ ในส่วนของการลงลึกรายละเอียดลึกๆลงไปนั่นน่ะ มันจะไปอยู่ในคอร์สเลขเจาะความลับชีวิตซึ่งหลายๆคนเลยอ่ะที่ได้เรียนไปแล้วก็สามารถมาทบทวนในบทเรียนนี้ได้ซึ่งให้ความรู้กับบุคคลทั่วไปที่มีความสนใจแบบเอาไปใช้ได้เลยง่ายๆดังนั้นไม่ต้องห่วงว่าผู้ที่ดูบทเรียนนี้นะเราจะไม่ลงลึกรายละเอียดลงไปมากๆจนกระทั่งรู้สึกว่าโอ้มันหนักหนาเลยเอาแบบพอรู้ว่าตัวเลขแต่ละตัวนั้นน่ะ มีผลอย่างไรกับชีวิตและเมื่อไปอยู่ร่วมกับตัวเลขตัวอื่นจะมีผลอย่างไรกับชีวิตแล้วก็สามารถที่จะไปประยุกต์ใช้ได้เพราะอย่างที่อาจารย์บอกไปแล้วว่าถ้าเรารู้เรื่องตัวเลขใช่ไหมเราพอจะรู้ว่า คนน่ะที่ใช้เบอร์โทรศัพท์เบอร์นี้เนี่ย จะมีสิ่งที่เรียกว่าอาการน่ะเป็นอย่างไรเพราะอาการนั้นน่ะมันก็จะเกิดจากการที่ ตัวเลขนั้นน่ะส่งผลในการใช้เรามาดูที่มากันได้ไหมว่าอ้าวแล้วมีความเป็นมายังไงทำไมตัวเลขเนี่ย จึงมีผล กับชีวิตกับความคิดของมนุษย์พวกเราดูด้านหลังอาจารย์บนกระดานนะ ตั้งแต่โบราณไปแล้วเนี่ยนะ นานมาละนับพันปีก็ว่าได้ตั้งแต่มนุษย์มีอารยธรรมในการติดต่อสื่อสารมนุษย์ได้เงยหน้ามองไปบนท้องฟ้า นี่นะจุดที่ดำๆเนี่ยคือโลกมนุษย์ ในระบบสุริยะจักรวาลนะจริงๆแล้วนะถ้าเกิดว่าเราเนี่ยไปพลอตดูการเดินทางของดวงดาวจริงๆอ่ะเราจะมองเห็นว่าดวงอาทิตย์เนี่ยจะเป็น center นะของระบบสุริยะจักรวาลอยู่ศูนย์กลางแล้วการเรียงของดวงดาวอ่ะก็จะเรียงไปเป็นเส้นตรงอย่างนี้ ในแต่ละวงแต่ละวงอ่ะดาวก็จะอยู่ห่างจากดวงอาทิตย์แล้วก็มีการโคจรเนี่ยรอบดวงอาทิตย์ทั้งหมดทุกดวงเลยนะแต่ที่อาจารย์เขียนอย่างนี้ให้เห็นเนี่ยอาจารย์เขียนในมุมมองที่ถ้าเราเป็นมนุษย์หนึ่งคน แล้วเราอ่ะยืนอยู่ บนโลกเราเนี่ย ในมุมมองที่ตัวเราก็คือบรรพบุรุษเราตั้งแต่โบราณเนี่ยท่านยืนอยู่บนโลก นะ แล้วท่านก็มองออกไป สิ่งที่ท่านเห็นมานับพันปีท่านเห็นอะไรบ้าง นี้คือเราจำเป็นจะต้องรู้เบื้องต้นเพื่อจะนำไปสู่ว่าทำไมเราจึงต้องมีความรู้แล้วก็ต้องกำหนดเอาตัวเลขต่างๆนั้นนะมาใช้แล้วจะมีผลอย่างไรตอนที่มนุษย์เนี่ยนะบรรพบุรุษเราอะนะยืนอยู่ บนโลกเราอะนับพันปีมาแล้วเนี่ย ท่านก็มองไป อ๋อมองไปเห็นดาวดวงหนึ่งเป็นดวงแรกเลยนะพอเช้าตื่นมาเนี่ยจะมีแสงจากดาวดวงนี้เนี่ยแล้วรู้สึกว่า มีความร้อนอ่ะ มีความ เป็น ประธานของโลกนี้ก็ว่าได้ เพราะเรารู้ไหมว่าเมื่อก่อนนี้นะศาสนานะ ที่เป็นศาสนาต่างๆที่มีพระศาสดายังไม่มีนะในโลกนี้ แต่มนุษย์ได้เห็นดวงอาทิตย์แล้วก็รู้สึกว่ามีความร้อนแรง แล้วก็มีแสงแดดที่ช่วยในการทำให้อบอุ่นใช่ไหม แสงแดดที่ทำให้อะไรช่วยทำให้เกิดความรู้สึกของการ มีแสงสว่างมีความอบอุ่นมีพลังงานมีไฟ คือมนุษย์โบราณเนี่ยเชื่อมโยงว่าไฟจากดวงอาทิตย์เนี่ยก็เหมือนกับไฟที่ใช้ผิงให้อบอุ่นประกอบอาหารเมื่อก่อนนี้เขาก็รู้จักที่จะมีการเอาไฟมาทำเป็นการเผาอาหารการ ทำอะไรแบบปิ้งปิ้งย่างๆก็เลยมีความรู้สึกว่า เนี่ยพระอาทิตย์เนี่ยดวงโตๆเนี่ย น่าจะเป็นพระเจ้ามีลัทธิที่บูชาไฟก็คือเป็นการบูชา พระอาทิตย์เสมือนกับเป็นพระเจ้าเลยซึ่งต่อมาจะ แปลงเป็นการอารตีไฟคือการจุดเทียนการจุดไฟจุดธูปอะไรก็แล้วแต่เพื่อเป็นการบูชา พระเจ้าในศาสนาต่างๆถึงทุกวันนี้ ทีนี้เมื่อมนุษย์เห็นพระอาทิตย์เนี่ย มนุษย์เนี่ย ก็จึง กำหนดให้พระอาทิตย์เนี่ยนะ เป็นที่หนึ่ง เป็นที่หนึ่งต่อมาเมื่อมีอารยธรรมเกิดขึ้น มนุษย์จึงให้มีการแทนพระอาทิตย์เนี่ยว่า พระอาทิตย์นะจากนี้ไปนะถ้าจะเขียนเป็นรหัสเขียนเป็นอะไรก็แล้วแต่นะ เราอ่ะจะแทนด้วยเลขหนึ่งดังนั้น มันจึงเป็นพื้นฐานไงว่าอ๋อเรารู้แล้วว่าถ้าพูดถึงเลขหนึ่งเนี่ยนะ จะถูกแทนด้วยพระอาทิตย์ แล้วกฎแห่งแรงดึงดูดก็ได้มีการศึกษาเอาไว้ว่า หากเราอ่ะมีการบันทึกจดจำแล้วก็มีความเชื่อ ว่าสิ่งนี้ นะจะหมายถึงพระอาทิตย์เช่นมีความเชื่อเลขหนึ่งเนี่ยนะจะเป็นตัวแทนพระอาทิตย์เนี่ยแล้วความเชื่อที่ติดกันมานานๆจะมีพลังทำให้เกิดขึ้นจริงดังนั้นเนี่ยเมื่อใดก็ตามพระอาทิตย์มีการโคจรในระบบสุริยะจักรวาลใช่ไหมซึ่งจริงๆแล้วดาวทุกดวงมีการโคจรตลอดเวลานะตามกฎของแรงดึงดูดแรงโน้มถ่วงนะ ดังนั้นเมื่อพระอาทิตย์โคจร และมีความเกี่ยวข้องกับดวงของเราเนี่ยเราจึงมีดวงที่เปลี่ยนไปเดี๋ยวจะมาดูรายละเอียดลึกๆกันแต่ว่าตอนนี้ให้เราจำไว้ก่อนว่าอ๋อมนุษย์ได้แทนพระอาทิตย์เป็นเลขหนึ่งและมีผลจริงถึงทุกวันนี้2เมื่อตก กลางคืนใช่ไหม มนุษย์เนี่ยนะแต่โบราณเนี่ยนะ ก็จะเห็นดาวดวงหนึ่ง ที่มีสีเหลืองทองอำพัน แล้วก็รู้สึกเย็นตาเย็นใจ แล้วก็จะขึ้นเฉพาะตอนกลางคืน ดาวดวงนี้ที่เห็นได้ด้วยตาเปล่าเลยเนี่ย เราขอเรียกว่า ดาวจันทร์ ถ้าเป็นคนไทยเนี่ย จะเรียกว่าพระจันทร์เหมือนกับเป็นเทวดานพเคราะห์ตรงนี้ดังนั้น ดาวจันทร์เนี่ยนะถูกมนุษย์เนี่ยนะแทนด้วยเลข2มาตั้งแต่โบราณดาวจันทร์นะก็จะเห็นว่าอ๋อพระอาทิตย์เนี่ยแทนด้วยเลข1ดาวจันทร์แทนด้วยเลข2ซึ่งต่อมา ก็จะกลายเป็นวันในรอบสัปดาห์เดี๋ยวว่างๆเราจะมาพูดถึงที่มาที่ไปกันอ๋อเรารู้ละ ดังนั้นถ้าพูดถึง1นะให้ถึงพระอาทิตย์2เนี่ยให้พูดถึงพระจันทร์ ต่อมา มนุษย์ที่อยู่บนโลกเนี่ย คืนไหนก็แล้วแต่ลองมองกวาดตามองไปบนฟ้าเท่าที่ตาเปล่าจะมองเห็น เท่าที่ตาเปล่าจะมองเห็นเนี่ยนะ มนุษย์เนี่ยนะ ก็ไม่ได้มีความรู้สึกของการ จะต้อง ไปพยายาม ใช้กล้องส่องทางไกลต่างๆนานาแต่มนุษย์จะมองด้วยตาเปล่าแล้วเห็นดาวดวงหนึ่งซึ่งอยู่ใกล้โลกมากเรียกว่าดาวอังคารกันแล้วกัน แล้วในเมื่อกำหนดอาทิตย์เป็น1จันทร์เป็น2ก็เลยกำหนดอังคารเป็นเลข3ทีนี้ สิ่งหนึ่งที่สำคัญมากๆก็คือ สิ่งสำคัญมากๆก็คือ เราเนี่ย จะต้องรู้ว่า เมื่อเราเนี่ยกำหนดดาวอ่ะเป็นตัวเลขแล้วเนี่ยนะ เราจะต้องรู้ได้ว่า เราอ่ะ ใช้ ประโยชน์อะไร เราจะมีการกำหนดความหมายของดวงดาวเนี่ยตามหลักสถิติว่าเมื่อดาว อังคารดาวอาทิตย์ดาวจันทร์ก็แล้วแต่โคจรเนี่ยจะมีผลอย่างไรเรามาดูเรื่องของความหมายกันต่อไปต่อมามนุษย์เนี่ยก็ได้มองไป เราก็เห็นว่าจะมีดาวดวงหนึ่ง ที่เห็นเป็นลำดับต่อมาจากดาวอังคารแล้วก็มองด้วยตาเปล่าก็กำหนดเป็นดาวพุธซึ่งดาวพุธก็แทนด้วยเลข4ครั้งต่อมามองไปอีกเห็นดาวดวงใหญ่ๆดวงหนึ่ง อ๋อขอเรียกว่าดาวพฤหัสบดี ต่อมาก็แทนด้วยเลข5ต่อมาก็เห็นเลขดาวศุกร์ แทนด้วยเลข6แล้วดาวไกลๆเลยมีวงแหวนล้อมรอบด้วย อาจจะไม่แน่ใจว่าช่วงไหนเป็นช่วงที่เริ่มที่จะเห็นมีกล้องอะไรบางอย่างที่ทำให้เห็นว่ามี วงแหวนล้อมรอบดาวเสาร์แล้วแทนด้วยเลข7ต่อมา ก็จะเอา7วันนี้ มาเป็นตัวแทนของชื่อวันต่างๆในรอบสัปดาห์ และ มันมีปรากฏการณ์ที่มีเงาดำๆเนี่ยนะ ทับผ่านพระอาทิตย์ ก็เรียกว่าสุริยคราสถ้าทับผ่านพระจันทร์น่ะก็เรียกว่าจันทรคราส เงาดำๆนี้มีความเชื่อตามหลักโบราณตามวรรณคดีว่าอ๋อเป็นเทพราหูซึ่งเป็นเงาดำราหูเนี่ยไม่ใช่ดาวนะแต่ว่าให้เกียรติท่านแทนท่านว่าเป็นเสมือนหนึ่งเป็นพระเคราะห์เป็นเทวดาพระเคราะห์ก็แทนด้วยเลข8แล้วในสมัยใหม่นี้มีการค้นพบ ดาวเนปจูน ดาวเนปจูนเนี่ยก็ให้แทนเป็นดาวเกตเลข9ค้นพบดาวยูเรนัสแทนเป็นดาวมฤตยูเลข0ดังนั้นจึงเป็นที่มาในตอนที่อาจารย์จะตัดจบให้เราก่อนว่านี่คือที่มาของการที่มนุษย์เห็นดวงดาวต่างๆแล้วแทน